สวัสดีทุกท่านนะท่านกำลังรับชม Xsword Gamer นะวันนี้เราก็อยู่กับเกม Toywars นี้นี่เองนะฮะ โอ้ยเดี๋ยวนี่ฮะเราก็มีแขกรับ
อ่าวันนี้
เชิญหนึ่งท่านนะฮะสวัสดีครับคุณอ้ำ
จาก แก็บ
ครับ
แล้วก็มาอีกคนหนึ่งครับ
ละอีกคนหนึ่งใครครับ
แขกรับเชิญอีกคนหนึ่ง
อ๋อเฮ้ว่าไง
คุณวานิดา
ว่าไงว่าไง
พี่แจ็คระวัง <laughs> พี่แจ็คระวัง
นายสวัสดีเลยสวัสดี
เขาถามว่าฟันเลยไหมครับ
ไม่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 
เราจะบอกเขาไปว่าฟันเลย
ไม่ไม่ไม่เอา ไม่พูดเล่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุด stop now come here come here come here หลบโอ้โหโอ้โหไม่ดับมันแรงจังวะโอ้โหโอ้โห
เฮ้ย นี่ครับที่ผมบอกว่าผมมีแต่ว่ามันไม่มีตังค์ซ่อมนะครับอันนี้แขกรับเชิญนะฮะว่าเขาเป็นคนที่เก่งเก่งที่สุดนะฮะ
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาไม่งั้นเราโดนตึ๊กต่อย แย่
และส่วนมากนะฮะ ตอนนี้พี่แจ็คได้คีย์แคลเซียแล้วหรือยัง
ยังครับ อย่าเข้ามา
เดี๋ยวผมก็จะบริการนะฮะเราจะ
นายอย่าวิ่งเข้ามานายอย่าวิ่งเข้ามา
<laughs> พี่แจ็คฆ่าตัวตายมันไม่ดีนะมันไม่เหมือนว่าถ่ายเลยอะ
มันมาแกล้งพี่อ่ะ
ไม่ได้แกล้ง เนี่ยดูดิพี่แจ็ค
โอ้ อะไรวะ
เฮ้ย
อะไรวะ อะไรวะ มันไส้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  อุ้ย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 
เฮ้ย โกรธแล้วโกรธแล้วเขาโกรธแล้วมาตีผมเนี่ย
ไปละไม่อยู่ละกลับบ้านดีกว่า
ภรรยาในอนาคตนะเนี่ย
อุ้ย
แจ็คเพาะ
เด้งดึง
เธอเขาเหาะตาม
ไปละ ฮะเหาะเหาะเฮ้ ฮุด
ข้างหลังข้างหลัง
ไม่ได้แดกกูหรอก
พี่แจ็ค
อุ้ยคนไทยบินเนอร์พี่ตูนบอกเห็น อยากเห็นคน พี่ตูนบอกเห็นอยากเห็นคนไทยบินเนอร์
เดี๋ยวไปด่า
โอ้ยไม่เกลียนสัตว์ไอ้ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย โอ้โหดาบมันแรงอ่ะ
โอ้โหรู้สึกว่าภรรยาในอนาคตมันจะโหดมากเลยนะ
ไปละกูวิ่งละ
เอ อ
กูวิ่งละ อะไรเราไป เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยนอนตายด้วยเออเออ
ทำไม เดิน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  มันตามเรามันตามเราคนไทยไม่ได้
อืม
เป็นไงอะ โอ้โห กลางอากาศ
เศษกระจายไปถึงดีเลย
กลางอากาศนี่สุด ฮะมึงดักเหรอจุ๊บจุ๊บไปละ
นี่คุณมณิดาก็ตามไป
มีเสือกตาม
เป็นปิง
เป็นปิงเหรอวะอุ๊ยตก
หมอ
อะไรวะกูไม่ได้ฆ่ามันเลย
ภรรยาในอนาคตเนี่ย
ฮะเราต้องย่องฮะย่องย่อง
จุ๊บเลยจุ๊บเลย
แอบ เนียนเนียนฮะเนียนเนียนฮะเราต้องเนียนเนียนฮะมันไม่เห็นเราไม่ได้ยินเสียงเราอุ้ยมันต่อมาเลยอุ้ยดักหน้าดักหลังโดดข้ามจุ๊บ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  จุ๊บ นี่เป็นไง โอ้โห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 วิ่งเร็วชิบหาย
โอ้ ตาย
มันวิ่งเร็ว
แต่
เดี๋ยว
แด แดแด
เกรงใจคนทำรายการบ้าง
แด
นาย
ใช่เลย
เกรงใจคนทำรายการบ้างนาย
ต้องจูจีหน่อยจูจี
ใจเย็นนายใจเย็นใจเย็น ไอ้สัส
จีจู
จังหวะนี้โอ้โหโอ้โหอุ้ยมาดิเฮ้ย มาดิเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยใครวะด้านหลังเฮ้ย
จีภรรยาในฝันครับ
อันตรายชิบหายอะไรพวกนี้ดิ โอ้ไม่มีกันดั้มจับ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 
ผมอินเซติคอน
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหจุ๊บจุ๊บโอ้โหดูดูดู เฮ้ยแบบ เฮ้ยจุ๊บเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย โดนที่โอ้โห
โดนเก็บไปแล้วครับไก่ครับ
กูยอม
ให้ขอเนียนๆหน่อยขอเนียนๆหน่อย
กูยอมกูยอมกูยอม กูยอมกูยอม กูยอม กูโบโอ้โห จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อะไรวะรู้สึกคลิปนี้จะโดนแกล้งอย่างเดียวเลยอะอะไรอะ
เนี่ย
งอนละงอนละงอนละ โอ้มีวงสวิง ไอ้สัส
พี่แจ๊คสู้ดิ
สู้เลย
ยุทธศาสตร์เลย
จุ๊บจุ๊บ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วแหละ โผเวล37มันแตกต่างอย่างกับฟังเฮล
โอ้
อย่างกับฟังเฮล
โห โอ้
เย็ดเป็ด อู้เย็นเด้เย็นเด้เย็นเด้ ดีใจ ดีใจอุ้ยตก
นะครับเขารู้สึกว่าจะเงิบไป ไอพี่แจ๊คทำไรทำไรทำไร
นั่งนั่งนั่งอุ้ยอุ้ย
ทำไร
โอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยค้าง
ทำอะไร ก็แลกกันคิวนะจ๊ะแล้วตอนนี้ส่วนคุณวานิดาของผมก็ได้ไป
อุ้ย ค้าง ค้าง
ตาย
ย่อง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 เนียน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 อุ้ยนี่เนี่ย ทำไมมันเห็นวะ
เนี่ยต่อสู้กับลูซิเฟอร์อย่างกล้าหาญนะพี่แจ็ค
รู้ได้ไงเฮ้ย รู้ได้ไง อู้
ต่อสู้กับลูซิเฟอร์อย่างกล้าหาญ
อะไรของมันวะฮะเฮ้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ดีนะไม่ดี
เนียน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 เฮ้ยค้างเฮ้ยค้างเฮ้ย
ไอพี่แจ็คไปเลย
อุ้ยฆ่าได้ด้วย อุ้ยเป็นไงสุดยอด
โอ้ยเสียวเสียว
สุดยอด
เจ๋งเหมือนกันนี่นาถ้าตู้ก็ตู้ได้โถ
เฮ้ยค้าง เฮ้ย อุ้ยไม่ตีธรรมดาตาย อะไรวะอะ มึงคิดว่าเก่งนะแกเหรอ ฮะมึงคิดว่าเก่งอะ
วานิดาจ๋าช่วยด้วยจ้า
อุ้ยใจเย็นพี่พี่ครับพี่ครับพี่ใจเย็นพี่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 
เป็นไงพี่แจ็คเหรอวานิลาวานิลา
อู้ขา เออ
วานิลา
เฮ้ย อะไรวะ โอ้อะไรอะ
โอ้ยจงสู้
หยอก
ระวังระวัง
เฮ้ยนี่ จะ
ที่รัก
ไปละชิบไม่อยู่อุ้ยใจเย็นพี่ โอ้โหโอ้โห
โด นสีภรรยา ในฝันไป
เกาหัวแป๊บ กูงอนละเขี่ยดีเล่นละ งอนละไอ้สัสเก่งไปไหน อู้ดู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  อะไรอะ ยองยอง ยองยอง
ที่เขาอุตส่าห์หลังให้ดูถูก
ยอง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 นะ ยอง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  ไปละกูไปละ
ทำอะไรครับพี่แจ็ค
กูรอดแล้ว มาดิ
เฮ้ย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 
วิ่งมาแล้วบินแล้ว
ถอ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 
อุ้ยกูยังไม่ทันได้บินอุ้ยกลางอากาศ
กระจาย
โอ้โห กูวาดรูปเล่นละวาดรูปเล่นละ เฮ้ยหัวสินอะจะ
อ่า
แล้วหลุดแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะด้วยความเจ็บใจ
จบบริการเท่านี้นะฮะ
ไปละ
ออกมารอกันที่พักหน้านะ
กูอะไรวะแฟนมันเก่งอะไรนักหนาไอสัตว์เฮ้ย